สวัสดีครับพบกับผมดอท Nissan Champion จาก nissanbizpk สาขาปิ่นเกล้าครับวันนี้ครับเราเตรียมรถส่งมอบ กันเลยนะครับกับตัวนี้ Lumga นะชุดแต่ง Lumga หน้าใหม่เป็น custom นะครับลูกค้าบอกว่ามาจากพะเยาเลยนะ บอกว่าอยากได้แบบนี้เลยนะครับชุดเต็มของ Lumga Custom เราบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ครับพี่เป็นคันแรกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็น ลักษณะแบบไหนบ้างนะครับสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนะครับชุดหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนกันชนยกชุดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับพวกเซ็นเซอร์นะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่า ทำงานอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับถ้าแนะนำสำหรับเปลี่ยนชุด Lumga เนี่ยลูกค้าจะต้องซื้อเป็นรุ่น E นะครับถ้าเป็นรุ่น EL ขึ้นมาเนี่ย EL V VL นะครับก็ระบบเซ็นเซอร์อาจจะทำงานได้ไม่เต็มระบบ ขนาดนั้นนะครับก็อันนี้เป็นข้อเสียของชุด Lumga นะผมต้องบอกก่อนนะครับฝากระโปรงนะครับก็เปลี่ยนยกเลยนะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับต้องบอกก่อนว่าคืนให้ลูกค้าหมดไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเอ่ยนะครับชุดกันชนหน้าเอ่ยเราเปลี่ยนให้ ทั้งหมดและคืนชุดเก่าที่มาจากโรงงานให้ไปด้วยทั้งหมดนะครับด้านข้างนะครับ ให้มาเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับลูกค้าเขาจัด มาแบบนี้เลยอยากได้แบบนี้หรูๆหน่อยนะครับก็จัดเป็นชุดล้อแม็กปัดเงานะครับพร้อมกับ ตัวอักษรนะครับ Lumga นี่สวยงามกับของ Lumga เลยนะจัดให้แบบนี้เลยครับผม ต่อมานะครับจะเป็นชุด ครอบนะครอบมือเปิดเบ้ามือเปิดเป็นลาย Kevlar นะครับ ของอัลเมร่านี่สวยงามแบบนี้เลยนะสวยมากผมโคตรชอบเลยนะครับสวยดีนะครับคิ้วกันสาดอย่างที่บอกมีให้ทุกคันนะครับไม่ต้องขอเราจัดคิ้วกันสาดให้อยู่แล้วทุกคันนะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับนี่จัดมาแบบนี้เลยทรงแนบนะครับ สวยๆ นะ พร้อมกับด้านท้ายสเกิร์ตท้าย3ท่อของ Lumga จัดไปให้เลยหรืออยากจะได้แบบอโมทิสไม่มีท่อก็ได้นะเราจัดให้เหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ ที่ขาดไม่ได้ครอบฝาถัง นะครับของ Kevlar นะของลาย Kevlar ไม่ใช่ของ Kevlar ลาย Kevlar นะครับจัดให้ด้วยนะมาจากพะเยาขับรถสไลด์มาเองมา ยกรถขึ้นมาเองเลยนะครับ เพื่อไปขับที่พะเยาเลยนะครับก็เดี๋ยวใครที่อยากจะออกรถกับผมนะครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้ แน่นอนผมบอกเลยว่า ของแถมนะครับไม่มีขายเราแถมให้ แต่ทั้งหมดทั้งนี้นะครับ เป็นเงื่อนไขของบริษัทขึ้นอยู่กับแคมเปญด้วยนะครับ ต้องเรียนให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ หากท่านใดสนใจอยากรับแคมเปญแบบนี้สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เพจ Nissan Easy หรือ Nissan Champion หรือ Nissan Champion by นันพัฒน์นะครับมีทั้งหมด 3 เพจจัดให้แบบแน่นๆ เต็มๆ หนักๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ www.nissaneasy.com หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ @nissaneasy ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ